เปิดบ้านเข้มหัสวีร์เป็นพระเอกใช้เงินวันละ ยี่สิบห้า บาท ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน ขาดติดต่อแม่ เจ็ด ปีเต็ม เปิดบ้านเข้มหัสวีร์เป็นถึงพระเอกช่องดังแต่ใช้เงินวันละ ยี่สิบห้า บาท เข้มหัสวีร์นั้นเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง ทุกอย่างในชีวิตตอนนี้พุ่งเป้าไปที่ครอบครัว คือก่อนหน้านี้ผมเคยขาดความอบอุ่นจากครอบครัว เพราะว่าเราเป็นเด็กไม่เชื่อฟังช่วงหนึ่ง ก็จะหันหลังให้ครอบครัว เพราะเคยขาดความอบอุ่น เมื่อผมสามารถดูแลตัวเองได้ และความอบอุ่นของครอบครัวกลับมา ผมก็หันมาให้ความอบอุ่นกับครอบครัว เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมจะทำคือให้ครอบครัวมีความสุขก่อน ก่อนจะให้คนรอบข้าง ถ้าคนในครอบครัวมีความสุขแล้ว ผมก็จะให้เพิ่มกับคนรอบข้าง พี่น้องแฟนคลับ ตอนอายุ สิบแปด ปีเรียนจบปวช เข้ามาหาทำงานที่กรุงเทพ ได้งานเป็นช่างเชื่อมเหล็ก แล้วไม่มีตังค์กินข้าว สำหรับผมตอนนั้นมันเคยเกือบตาย ผมไม่ได้กินข้าวสามวันไม่ได้คุยกับครอบครัว และตอนนั้นมีศักดิ์ศรีว่าจะไม่ขอใคร และตั้งแต่วันที่ออกมาทำงานก็ไม่ได้ติดต่อใคร พอมาถึงจุดนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วก็เลยโทรหาแม่ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาเจ็ดปี ผมบอกแม่ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้กินข้าวเลย แม่ถามให้แม่กลับไปไหม แม่บอกให้ไปขอข้าวเขากินก่อน ตอนนั้นตัวผมชามาก กำแพงศักดิ์ศรีมันพังลง ไม่รู้อะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจโทรหาแม่ ผมพูดไม่ดีทำไม่ดีกับแม่ในช่วงที่เราไม่ได้คุยกัน ก็คงเป็นครั้งนั้นที่เลิกให้ผมได้คุยกับแม่ หลังจากนั้นผมจึงตั้งใจว่า สิ่งที่เคยขาดพอได้กลับมาก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด พอได้เจอกันอีกครั้งผมสับสนงงมาก พอเจอกันผมก็ทำตัวไม่ถูก แต่ผมก็ก้มลงกราบและบอกขอโทษกับแม่ ร้องไห้พรั่งพรู ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เป็นพระเอก คือผมเรียนสายอาชีวะมา ตอนที่ถูกทาบทามเข้าวงการพอได้คุยกับแม่ ผมแค่มีความคิดว่าอยากดูแลครอบครัวได้ ช่วงที่ผมเข้ามาในตอนนั้น เป็นช่วงแฟชั่นโชว์ยังบูมบูม ก็มีเดินแบบทุกอาทิตย์ รับ สามสี่ พัน และเป็นงานที่ง่ายสำหรับผม เดินเดินจบ ทุกวันนี้เป็นพระเอก ทำงานได้ตังค์ที่ได้มาก็ให้แม่เก็บ ยอมใช้วันละ ยี่สิบห้า บาทไปกอง จะซื้อกาแฟกินยังไม่ได้ เพราะทุกที่ที่ได้มา ทุกอย่างต้องให้แม่เก็บไว้หมดเลย